ท่านผู้ชมครับการแข่งขันกีฬาสถาบันการพละศึกษาแห่งประเทศไทยเข้าสู่ในช่วงโค้งสุดท้าย มีชิงกันหลายชนิดกีฬาครับ ในส่วนของบาสเกตบอลหญิงแชมป์ยังคงตกเป็นของทีมสพลเชียงใหม่ครับ บาสเกตบอลหญิงรอบชิงชนะเลิศที่ยิมเนเซียมภายในสนามกีฬากลางจังหวัดชุมพร ทีมสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตเชียงใหม่ ในชุดเสื้อสีขาวแชมป์เก่าเมื่อปีที่แล้ว พบกับทีมสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตอุดรธานี ตลอดทั้ง 4 ควอเตอร์ นักแม่นห่วงทีมแชมป์เก่า สถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตเชียงใหม่ โชว์ฟอร์มได้อย่างเหนือชั้น จึงเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้อย่างขาดลอย 72-45 คะแนน คว้าแชมป์ติดต่อกันอีกหนึ่งสมัย แบดมินตันรอบชิงชนะเลิศที่ยิมเนเซียมภายในสนามกีฬากลางจังหวัดชุมพร ประเภททีมชายเดี่ยวมือ 2 สถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตสมุทรสงคราม แชมป์เก่าเมื่อปีที่แล้ว ซึ่งอยู่ในชุดเสื้อสีเขียว พบกับเดี่ยวมือหนึ่งจากทีมสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตอุดรธานี โดยคู่นี้เป็นคู่ชิงเมื่อปีที่แล้ว โคจรมาพบกันอีกครั้งถือว่าเป็นการรีแมตช์ใช้ระบบการแข่งขัน 3 ใน 5 คู่ คู่นี้ฝีมือใกล้เคียงกันมากต้องตัดสินกันในคู่สุดท้าย ผลปรากฏว่าทีมสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตอุดรธานีพลิกกลับมาเอาชนะได้อย่างตื่นเต้น 3-2 คู่คว้าแชมป์ไปครองได้เป็นผลสำเร็จ ต่อเนื่องด้วยการแข่งขันประเภททีมหญิงรอบชิงชนะเลิศใช้ระบบการแข่งขัน 3 ใน 5 คู่เช่นเดียวกัน ทีมสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตมหาสารคามสวมเสื้อสีฟ้าแชมป์เก่าเมื่อปีที่แล้วพบกับทีมสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตอุดรธานีคู่นี้เป็นคู่ชิงเมื่อปีที่แล้วเช่นเดียวกัน ผลปรากฏว่าทีมสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตมหาสารคามย้ำแค้นได้อีกหนด้วยการชนะสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตอุดรด้วยการชนะทีมสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตอุดรธานี 3-0 คู่คว้าแชมป์ไปครองได้อีกปี สำหรับในช่วงข่าวค่ำยังมีไฮไลท์และผลการแข่งขันอีกหลายชนิดกีฬานำมาเสนอให้ทราบอีกเช่นเคยติดตามได้ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป ณัฐชัย ลาบุตรถ่ายภาพ ชนะพัฒนผลรายงานจากจังหวัดชุมพร